สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาอธิบายวิธีการทำคอให้มันตื้นขึ้นนะคะ ถ้าสมมติใครชอบคอแบบนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อคอขึ้นไปอีก ก็จะใช้แบบนี้ได้เลย อันนี้เป็นคอเดิมๆนะคะ หลังจากที่เราต่อแล้ว นะคะ อันนี้เป็นคอเดิมๆเนาะ ถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็จบตรงที่ตรงนี้ได้ แต่ถ้าสมมติว่าใครเห็นว่ามันมันมันกว้างเกินไป หรือว่ามันลึกเกินไป เราก็จะมาทำให้มันตื้นขึ้นนะคะ วิธีการทำคอให้ตื้นขึ้นจะมีหลายวิดีโอจะมีหลายแบบนะคะ เอ่อวิธีนี้ครูจะ เอ่อวิธีทำคอแบบตื้นขึ้น วิธีที่ครูกำลังจะแบ่งปันเนี่ยจะเป็นแบบง่ายๆนะคะ ครูจะไม่ถักให้ดูนะ ครูจะเอาตัวที่มันเสร็จแล้วมาอธิบายให้ฟังนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะดัดแปลงได้ไม่จำเป็นที่จะเหมือนไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนครูนะคะ แต่วิธีการที่จะทำให้มันแคบเข้าเนี่ยให้เราทำแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ วิธีนี้เราจะใช้วิธีโซ่นะคะ เราจะใช้วิธีถักโซ่ให้มันแคบเข้า ลักษณะของงานเมื่อสำเร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ หลังจากที่คอเดิมๆที่ครูให้ดูตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มเลย ครูจะเริ่มโดยการใช้โซ่สี่ก่อน เห็นไหม อ่ะ อันนี้แถวแรกนะคะ แถวแรกครูจะใช้โซ่สี่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าครูใช้โซ่ที่แบบมันรัดเข้าไปเลยอ่ะ ตรงนี้มันจะล่น นะคะ มันจะ มันจะห่อ ครูก็จะใช้โซ่สี่ ถ้าเป็นคุณคุณอาจจะใช้โซ่สี่หรือโซ่ห้าก็ได้นะคะ ดูน้ำหนักมือ หลังจากที่เราใช้โซ่สี่แถวแรกไปแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆล่นคอเข้า โดยอาจจะเราอาจจะถักโซ่สี่สองแถวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่สาม อ่ะ อันนี้ต้นแบบนะคะ ครูถักโซ่สี่สองแถว แล้วครูก็จะถักโซ่สาม ดูระยะมือเราด้วยนะคะ ครูก็จะถักโซ่สามไปได้สักระยะ ครูก็จะลดลงเหลือโซ่สอง อันนี้สุดท้ายเลยนะคะ สุดท้ายเลยจะเหลือแค่โซ่สอง ถามว่าเราจะถักจำนวนกี่แถวดี โซ่สี่ โซ่สาม โซ่สองเนี่ย อันนี้แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ แล้วแต่เวลาเราถักไปปุ๊บ เราก็มาดูชิ้นงานของเราว่าชิ้นงานของเราเนี่ยมันลังมัน มันย้วยไหม นะคะ อันนี้อันนี้แล้วแต่แรงมือ แต่วิธีการถักนะคะครูอยากครูสรุปอีกทีหนึ่งว่า วิธีการถักที่จะทำให้คอ เอ่อมันแคบเข้าสำหรับลายนี้สำหรับวิธีนี้เราจะใช้วิธีโซ่ เราจะเริ่มจากโซ่สี่โซ่สี่สองแถว โซ่สามสักสี่ห้าแถว แล้วก็เป็นโซ่สอง นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ ชิ้นงานที่ได้ชิ้นงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ชิ้นงานที่ได้ก็จะเป็นคอแบบนี้ นะคะ ชิ้นงานที่ได้ก็จะเป็นคอแบบนี้ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นวิธีทำคอให้แคบเข้าอย่างง่ายๆ นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ